สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ แต่วันนี้ก็พอกับสองลุงอ้วนบ้านนาเก่าแล้วพี่น้อง พิกัดกับยุพีทั้งกุดแจบมูซีเด้อพี่น้องตำบลหนังพ้นพิสัยหนองคาย ขออนุญาตถามเด้อพ่อสวัสดีครับ
เออเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสว่างเลยเนาะขออนุญาตครับ
พ่อพ่อต้อย
พ่อต้อยกุดแจบมูซีเนาะครับ
ครับผม
โอ้ สิไปเรียกได้ครับนี่
เอาลงไปน้าปังกุละมอง
ปล่อยแต่เสา
เอาลงไปน้าปังเพราะ
โอ้น่าปังนาแซง
เออน้าแซงน้าปังนี่แหละเพราะว่ามันนั่นเขาเจ้าเลี้ยวไปแล้วมันก็
เลี้ยวไปแล้ววะน่าปังนาแซง อืมเลี้ยวไปแล้ว
พอได้กินอยู่ <laughs> พอได้กิน
ไปลำงัวเข้าไป
ครับผม
คุณพ่อ
อืม
โอ้พอดีพี่น้องเอ้ยมาพ่อ งัวงาม ก็เลยคุยกับเราถามเรา โอ้อันนี้เป็นหนองสาธารณะอันประปาเขาบ่ครับนี่
ปลาปลาน้ำประปา
โอ้ ในโอกาสพี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศงามๆยามมื้อเช้า
อืม
พอเพิ่นกำลังปล่อยงัวไปเลี้ยงว่าซั่น พอต้อยติ
พ่อต้อย
ต้อยพุดเจ็บบูซีเนาะ
ครับ
โอ้งัวมีตัวอ้วนอันนี้เขาเอิ้นงัวไทยกลางไทยไงนี่ครับ
ไทยกลางไทยกลาง
ไทยกลางนี่เนาะ
อ่า
ไทยกลางกับโอ้งาม
มันมีไงอยู่อันนั่นแหละอัน อหย่างอินดู
อื
มันซอดอินดูแม่หนึ่ง
ม งัว เขาจักตัวครับอยู่นี่
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
เออน้อย
เมื่อคืนจากปล่อยจากขายออกตัว
น้อยสองบ่บ่หันแล้ว
<laughs> ผู้ใดกัน
มันราคามันถืออยู่ให้มันอันนั้นก็ให้มันนั่นไปแจ็คนั่นก่อน
ฮะ รอหวดย้ำไหนล่ะจะขึ้นบ้านนี่
จักแล้วล้อไปเรื่อยๆสิล่ะ
<laughs> ง่วงก็ถือกัน ล่อไปเรื่อยเตี้ย
เออ
ใกล้ยุมีหมองเลี้ยงเนาะ
เลี้ยงไปล้อไปสิล่ะเศร้าให้เจ้าเนี่ยเนี่ยมองนี่ก็เศร้านี่
ฮะ โอ้นี่หมองล้อมลวดนี่วะ
เออเออล้อมลวดมานี่
อืม
เศร้าไปเศร้าไปมีหมองเศร้าก็เศร้าไป
ว่าอยากซื้อตื้มบ่ครับหรือยังไงเอาซ้ำนี่ก็พอ
ก็
ถ้าง่วเจ้าของ
ใจก็อยากซื้ออยู่หั่นแหล้วแต่ว่า
อื ม
นั่นอยู่ เพิ่นก็ว่าไปเอาไปเอาโลดธกสเพิ่นก็ว่าไปเอามาโลดมาซื้อม้วนน่ะ
ย่ามมันง้อถือผู้ซื้อมาไว้ติ
เออ
โอ้แม่นี่คือนมเป้งที่ว่ามัน
มันมันดี
แม่อ้วนบ่จังได
แม่ลูกอ่อนเด้ลูกมัน
โอ้แต่ง้อแม่ตัวนี้
อันนี้มันเป็นมันเป็น แม่กกแม่เข้าตั้งแต่ได้สิบกว่าปีแล้วนี่
อืมเพิ่นนี่ได้สิบกว่าปีแล้วบ่
โอ้สิบกว่าปีแล้วเด้ลูกสิบกว่าตัว้เด้
โอ เพิ่นค้ำคูณให้ได้ลูกหลายแล้วตัวนี้
ลูกมันนั่นแหละลูกลูกมันแหละ ลูกล้านเลนหล่อนไปเรื่อยๆแหละ
อืม
แต่ว่า
แต่งัวแดงงัวไทยกลาง
บัตรเฮาผสมเฮาอันเอาอันนั้นมาผสมมันก็เลย
ผสมเทียมบ่
เอาซีไว้ปั่นให้ลูกไปเจ็ดตัวเลย
บ่
อ่าปั่นให้ลูกไป ก็ลูกของมันนี่แหละลูกสาวของมันลูกแรกก็ผสมไปเรื่อยๆมันก็ออกมากับลูกของลูกตัวลูกของนั่นก็ออกมาเรื่อยอย่างสินะ
ครับ ลูกของลูกไปเรื่อยติ
อ่า อันก็สิว่าได้ขายมันก็หางมันหันแล้ว
อืม
เอาไปอันเซาปลายอย่างเพิ่น
เออ
บาทนี้มันไปเกี่ยวใส่อัน
ลวดน้ำบ่
เออลวดหนามมาเลย
โอ้งัวส่วนมากเนี่ยหางนี่
เออ
เห็นหลายตัวเด้ว่า
<laughs> แมน
มันกินเนี่ยแม่นงัวหางไปพัดลวดน้ำมาสั่น
เออพันลวดหนามมันนี่อยู่หันเลยนะจนว่าค่ำเบ้
โอ้
เอางัวกูคือบ่ครบว่าซั่นว่าบ่สวกมึงห้องบ้าบ้าอยู
โอ้นี่ตัดหางเพิ่นเลยบ่
่ บ่บ่ได้ตัดมั่งไปอยู่แต่ว่าบัดมามันมาเป็นนั่นอ้อป้อที่หลังสิมันมันดิ้นหลาย้มันนั่นเป็นนั่นนั่นละอักเสบขาดออก
โอ โอ้
เป็นบูนอยู่หั่นก็เลยได้ตัดออก
ตัดออกติ
อ่า
มันอักเสบเนาะ
อักเสบ
ส่วนมากกันงัวกันไปไกลลวดน้ำมันแจ้งหางไปฆ่าโอ
แม่ นแม่น้แม่น
เห็นหลายตัวแล้ว <laughs> หางพันลวด
บาดนี้ก็เลยบ่ได้ขายเพิ่นบาดนี้
อืม
ก็เลยได้เป็นแม่กกแม่เข้าอยู่
เป็นคำคุ้นให้อยู่นี่ติ
อ่า
โอ้ย พอต่อยแล้วพ่อขายดอกพี่น้องเอ้ยวันนี้เปิดราคา ให้พี่น้องเขาได้รับเบิ่งรับชมกันราคา
เออ
หน้าคอกหน้าฟาร์มกับอยู่ทั้งตลาดนัดเป็นไดสนอก
เออ <laughs>
ซุมื้อก็ไปเปิดราคาให้ทั้งตลาดนัดพุ่นละโคกระบือทั้งบ้านโนนสมบูรณ์
อ่า
กับตลาดทั้งกุดบงดงบัง
อ่า
ครับ มื้อนี้มาหาเลาะทงจังน้อยสนุก
<laughs>
<laughs> เอาพอพอ
เออ
ต่อยทั้งกุดแจบมูซีเพิ่นกำลังปล่อยงัวพี่น้อง เลยเก็บภาพบรรยากาศ ถามเพิ่นนำว่าสิเปิดราคาบ่สนุก
<laughs>
แล้วว่าไม่ได้นำเขาว่าหั่นไม่ได้ซื้อเขาว่าหั่น
ถ้ามีเงินสิ
<laughs>
ถ้ามีเงินสิไปตลาดนัดอยู่เก็บมาไว้อยู่
เอ อ เออ
ยามมันถูกว่า
ครับ จะสินำเขาบ่ได้ขายออกดอกว่าหั่น เรางวดคือ ลุงอ้วนก็สิอวยกลับพี่น้องเด้อก็ พอพอ พี่น้องเกษตรกรเพิ่นเลี้ยงงัวเนาะครับกำลังปล่อยงัวก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ ถามข่าวถามข่าวเพิ่นนำ ชีวิตความเป็นอยู่ นำสนอก
ไป
เห็นภาพบรรยากาศจักหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่แหละวิถีเกษตรกร ชีวิตเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮา เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะครับ ตื่นเช้ามากะยามเช้าก็ไล่งัวเอาทง ยามแลงกับโค้งเขาคอก อันนี้ว่าหน้าปังหน้าแซงเพิ่นแล้วแล้ว ของเลี้ยงมันก็บืดบ่อยาก โอ้เลขท้ายรถคืองามแท้เนาะเลขท้ายรถนี่เนาะ <laughs>
ไปไปไป
ลุงอ้วนเบิ่งทะเบียนรถเด้อบ่ได้ใบหวยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ว่ามีตัวใหญ่อ้วนจักเพิ่นเอาเลี้ยงจังไดยามแล้งก็ได้พี่น้องเอ้ย ไอ้ใส่อาหารเสริมอยู่บ่ครับนี่
บ่บ่บ่
ฮะ
บ่
โอ้ธรรมชาติเลย
มียา ธรรมชาติละ
โอ้
ไปไป ง่ายหันง่ายนี่หลายๆมอง
หญ้าเพิ่นบ่อึดบ่มันคือ อ้วนท้วนสมบูรณ์แท้ว่างัวนี่
ไป ไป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  ไปไป ไปไป
เอา สมุนนี่ขึ้นแลนไล่กันวืดๆมาจังไดบัดนี้
ไปไป
วิถีชีวิตเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวพี่น้องเอ้ย พอคุ้มฝูงเขาคือบ่มีครับใส่ทางไหนใส่สมเทียมมาว่านี่
ใส่ผสมเทียมวัด
โอ้
แล้วแต่เขาเสียวไหน
ว่า
มัน
ครับไปก่อนละเด้อถ่ายวิดีโออยู่ <laughs>
แล้วเขามักแล้วแต่เขามักเขาอยากได้แบบไหน
เออ
ซีไว้หรอ
สิไว้ว่าก่อก้อนลูกเพิ่นน่ะ
เออลูก
อ่าค่าค่าสอดไลฟ์ไปเลยครับค่าสอดเพิ่น
แม่สูงๆอ่ะ ช่วงแต่ช่วงที่แรกๆมันสี่สองพัน
โอ้
เขาแยกเพศนะ
โอ้แยกเพศก็ได้
เขาก็แยกเพศพันหา
ปัญหา
หมอปศุสัตว์เขาเหนือ
เออ
มันข่าวอยู่ท่านเองนั่นแหละมันกลุ่มสองรอบแล้วล่ะบ่ท่านเห็นตรงนึง
เออ
พ่อแม่นี่เคยก่อนที่ไว้ ที่มีเขาบ่ได้เห็นเขากัน
ว่าแสดงง่วงงามบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยพญายต่อยเราบ่ขาย <laughs>
ไปก่
<laughs> ในตัวทั้งมันกุดแจบมูซี ตำบลนาหนังพลพิสัยหนองคาย ครับ สำหรับการเก็บภาพบรรยากาศ เยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงงัวทั้งกุดแจบมูซีมื้อนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งขับรถทั้งนำถ่ายคลิปไปไงต้อย เอาขอบคุณหลายๆเด้อยายต้อยเด้อ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเพื่อที่ อ่าเป็นกำลังใจลุงอ้วนบ้านนา ในการเดินทางไปทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนา ขอความสุขความเจริญเป็นของพี่น้องเบิร์ทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ